เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเช่นเคยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะคะเพจ
ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็รวมไปถึง YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยฝากกดติดตามด้วยใน TikTok นะคะแล้วในช่วงเบรกหน้าเบรกสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับอาจารย์รัน
อืม
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกหนึ่ง หรือส่งข้อความมาได้นะคะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 หรือว่ามีคอมเมนต์ใดๆก็ได้นะคะส่งเข้ามาเตรียมเพื่อที่จะสอบถามอาจารย์ก็ได้คำถามทั้งหมดนะคะอ่ะยกหน้าที่ให้ของอาจารย์รันเลยค่ะ
ครับ อืม ครับผม หลวงพ่อวรานะครับ หลวงพ่อวราเนี่ยท่านเป็นคน เอ่อ ถือกำเนิดที่ย่านบางมดนะครับเขตราชบูรณะนี่เองนะครับ
ค่ะ
ท่านนะครับ เอ่อ เกิดในครอบครัวที่มีบิดาเป็นชาวไทยนะครับ
อืม
นะ บิดา บิดาเป็นชาวไทย
ค่ะ
อ่า มารดาเป็นชาว ชาว ชาวไทยพุทธนะครับ ไอ้ประธานโทษ พ่อ พ่อเนี่ยเป็นมุสลิม นะครับนะ
อืม
หลวง หลวงพ่อเนี่ยเป็นลูกครึ่ง นะครับ ท่านก็เลยนับถือสองศาสนาเลยนะ ในสมัยตอน ตอนท่านเป็นเด็กๆนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี ศูนย์สี่ นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หลวงพ่อก็อยู่ช่วยทางบ้านทางอะไรนะครับ แล้วหลวงพ่อก็มาอุปสมบทเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
สองห้าสองแปด นะ ท่านอาจารย์ได้บวชเรียนแล้วเนี่ย ท่านก็หลงไหลในตำราต่างๆของชาวพุทธนะครับ ทั้งทางธรรมแล้วก็วิชาคมนะครับ รวมถึงด้านการศึกษาโหราศาสตร์นะครับ และท่านมีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ทั่วสารทิศทั้งในและนอกประเทศนะครับ
อืม
ท่านอาจารย์นะครับใช้เวลาธุดงค์พอสมควรจึงได้กลับมาจำวัดที่วัดโพธิ์ทอง ซึ่งเป็นวัดที่ท่าน
ค่ะ
พระอาจารย์ของท่านอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้เคารพรักให้ความศรัทธาจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับ อาจารย์วรานะครับ ท่านเป็นตำนานของการสร้างพญาครุฑ
ค่ะ
นะ เนี่ยท่าน ท่านรู้สึกว่าท่านจะทักแม่นมากนะครับ
อา
เวลาไปกราบไหว้ท่าน ใครดวงไม่ดีดวงตกอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะบอกเลย นะ จริง จริงจริง จริงๆท่านเก่ง เก่งมาก
เหรอ
เก่งมาก
หน้าคล้ายทนายความท่านหนึ่งเลยเนาะ
อ่า ใช่ ทักโคตรแม่นเลยอ่ะ จะบอกให้อะ อย่าให้ท่านได้ทักนะ <laughs>
อืม
ครุฑรุ่นที่ผมจะนำมาออกอากาศนะครับ นั่นก็คือสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยทำแม่พิมพ์พร้อมๆกับรุ่นล้างอาถรรพ์
จ้ะ
นะครับ ลักษณะด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามีขนาดตัวเล็กกว่า บางกว่ารุ่นล้างอาถรรพ์นะครับ โดยสังเกตที่หัวเข่าโคตรรวยเนี่ยเขาจะสูงกว่านะครับ
อืม
นะ สูงกว่ารุ่นล้างอาถรรพ์
ค่ะ
สำหรับโค้ดเนี่ยใช้ ใช้โค้ดตัวเดิมคือวอแหวน วอรัศมี เขาเรียกวอรัศมี
อา ค่ะ
วอแหวนรัศมีนะครับ แต่โค้ดได้เริ่มชำรุดนะ จากการนำโค้ดตัวเดียวกันเนี่ยไปตอกองค์พญาครุฑ
อืม
ตอกพระบูชา นะครับเนื้อมันแข็งไปนิดนึงนะตอกพระบูชารุ่นแรกแต่ถึงจะชำรุดยังไงก็หลักการพิจารณาใช้ตัวเดียวกันนะครับ
อื
แล้วตอนหลังก็ได้ทำโค้ดเพิ่มมาอีกสองตัวคือเลขเก้า
ม
สี่ตัวแล้วก็โค้ดวอแหวน
ค่ะ
นะครับซึ่งได้นำมาตอกองค์พญาครุฑ ที่มี ตอกใต้ครบทั้ง ทั้งสามตัวนะครับหาได้ยากนะเขาเรียกว่าแจกกรรมการถ้ามีโค้ดสามตัวในองค์เดียวกันนะ
ค่ะ
Limited Edition นะครับนะและมีที่ตอกเฉพาะเลขเก้า สี่ตัวก็มีนะครับ
อืม
กับโค้ดวอแหวนนะสองโค้ดบ้างสามโค้ดบ้างโค้ดเดียวบ้างนะครับไม่ถือเป็นข้อยุตินะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเนื้อเงินเนี่ยในสมัยก่อนสร้างไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ เอ้ยเนื้อทองคำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์แล้วก็แบ่งแยกเป็นลงยานะครับแบ่งแยกเป็นลงยาประมาณสักสิบ ยี่สิบองค์ได้มั้งที่เหลือเป็นทองคำธรรมดานะครับต่อโค้ดวอแหวนรัศมีและต่อโค้ดเลขสี่ตัวนะกับโค้ดวอแหวนนะเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะมีลงยาสามสิบเก้าองค์นะครับเงินธรรมดาเก้าสิบเก้าองค์
ค่ะ อืม อืม
เงินนี่มีน้อยกว่าทองคำนะครับ
ค่ะ
เงินลงยาธรรมดานะไม่ได้ลงยาราชาวดีราชาวดีเนี่ยนั่นก็คือหมายถึงว่าลงห้าสีนะครับ
อืม
อ่าราชาวดีเนี่ยห้าสีถ้าลงยาธรรมดาก็สีเดียว นะครับแล้วก็ส่วนเนื้อเงินอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นะ แล้วก็มีเนื้อกระไหลทอง สามพันเก้าร้อย มั้งนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นะครับ ครุฑรุ่นนี้นะครับมีพิธีพุทธาภิเษก หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับในวันที่สามเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งปลุกเสกในพระอุโบสถนะครับมีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังเนี่ยมาร่วมพิธีหลายรูปนะครับณสมัยนั้นนะไปดูกันเลยนะครับว่าหลักการพิจารณาครุฑรุ่นนี้เป็นแบบไหนนะครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มาดูด้านหน้าก่อนนะครับเริ่มจากด้านหน้านะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ แป๊บหนึ่งอ้าวไม้จิ้มฟันหาย
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขอไม้จิ้มฟันหน่อยนะครับ
<chuckles> เดี๋ยวๆ อา
การดูนะครับต้องพิจารณาถึงความคมชัดเป็นหลักนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น
อา
ไล่ตั้งแต่หน้าพญาครุฑก่อน นะครับไล่ตั้งแต่หน้าครุฑนี่เห็นไหมครับคิ้วลูกตานะครับ
นะ อือฮึ
ปากนี่ปากเป็นรูปปากนกแก้วนะครับนี่
ค่ะ
ปากเป็นรูปปากนกแก้วแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ
เออ
อ่าเนี่ยคือความคมชัดดูความลึกนะครับเพื่อนๆจำความลึกไว้นะครับจำมิตินะครับตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้เขาจะลึกนะครับลึกเป็นพิเศษเห็นไหมครับ
อาหัวหน้า
เนี่ยความลึกของร่องรอยต่างๆนะครับเนี่ย เนื้อเงินอย่างนี้นะครับองค์เป็นหมื่นนะ
อื้อฮือ
นะครับถือถือถือเป็นรุ่นสองรุ่นสองของท่านนะครับโคตรรวยลองมาจากล้างอาถรรพ์นี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับรายละเอียดเนี่ยพวกเครื่องทรงนะครับเครื่องทรง คมนะครับคมทุกสัตว์ทุกส่วน นะครับพวกนี้เป็นพระฉีดนะครับจะไม่ค่อยมีตำหนินะครับแต่ก็จะมีแม่พิมพ์สองตัวเพราะฉะนั้นด้านข้างก็จะต้องมีร่องรอยแห่งการประกบนะครับนะ
ค่ะ
พวกสังวานทับซวงอะไรพวกนี้นะครับนะ
อืม
ความมีความคมชัดเห็นไหมครับหน้าอกยกสูงหน้าอกนูนหน่อยเห็นไหมครับกล้าม เห็นไหม กล้ามนะครับนี่ พวกเข็มขัดรัดประคตนะครับนี่ มีแต่ความคมชัดนะครับคมของเก๊ของเทียมเนี่ยมันจะเบลอนะครับเส้นเส้นเส้นมันจะบางกว่านี้
อืม ค่ะ
นะเส้นเขาจะบางนะครับ พวกปีกพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบางเห็นไหมครับเนี่ยปีกเขาจะล่ำๆนะครับ
ค่ะ
พื้นผิวเขาเนี่ยเขาจะตกทรายนะฮะจะตกทรายเพราะฉะนั้นแล้วผิวผิวจะขรุขระ นะผิวขรุขระเป็นผิวมะละนะครับ หนาล่ำเห็นไหมครับ ลึกคมนี่ มือนะครับมือชดช้อย
อืม
ออกแบบได้สวยงามแบบปราณีตมากนะครับ กำไลแขนกำไลขาเครื่องทรงเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้คมคมคมมากชัดมากนะครับ ไม่ว่าจะมองส่วนไหนนะครับสบายตาเนี่ยดูให้ล่ำๆเข้าไว้ดูล่ำๆลึกๆเข้าไว้นะครับล่ำแล้วก็ลึกพระรุ่นนี้นะครับเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับพระรุ่นนี้จะบาง
อืม ค่ะ อืม
อ่าค่อนข้างที่จะบางเห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะด้านข้าง นะด้านข้างบางบางเฉียบ นะครับเห็นไหมครับเห็นร่องรอยการประกบไหมนะครับอันนี้คือด้านล่างใต้ฐาน นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บงานนะครับแต่อันเนี้ยจะมีร่องรอยการประกบแม่พิมพ์หน้ากับแม่พิมพ์ด้านหลัง
ค่ะ
นะครับแม่พิมพ์ด้านหน้ากับแม่พิมพ์ด้านหลังเห็นไหม
มืดไปนิดหนึ่งอาจารย์
นี่ มืดไปหน่อยไหม
ใช่
เราก็กลัวมันเฟกนะครับเพราะเดี๋ยวมันมีทองคำด้วย
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ภาพบาง บางเฉียบเลยนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็ยังมีร่องรอยของการประกบอยู่ อ่านี่แม่พิมพ์หน้ากับแม่พิมพ์หลัง มันจะมีร่องกลางนะครับ ฟึบ อันนี้คือลักษณะด้านบนนะเห็นไหมผิวเขาจะเป็นผิวมะกรูดเนี่ยถ้าบางองค์ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการสัมผัสนะครับอันนี้มันจะอาจจะมีการสัมผัสมาบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้สัมผัสเนี่ยผิวเนื้อในเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นผิวขรุขระขรุขระแบบนี้นะครับ อันนี้ลักษณะด้านหลังนะ ลักษณะด้านหลังนะครับสังเกตดีๆนะครับบริเวณพื้นเนี่ย พื้นบริเวณนี้นะครับจะเป็นแอ่งนะจะเป็นแอ่งกระทะนะครับจะเป็นแอ่งกระทะ
ค่ะ
สองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลย เรียนให้ทราบนิดนึง รุ่นนี้เขาจะมีสองบล็อก อันนี้คือบล็อกนิยม
ค่ะ
นะครับบล็อกนิยมนี่ก็คือยันไม่ชิดปีก
อืม
เห็นไหมครับยันเขาจะมาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้
ค่ะ
ส่วนถ้า ถ้าเป็นบล็อกไม่นิยมนะครับไม่นิยมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือยันชิด นะเห็นไหมยันเขาจะติดขอบเลย เนี่ยยันเขาจะมาเชื่อมติดขอบนะครับยันยันตัวอูนาโลม
อืม
นะต่างกันแค่นี้เองนะ นิยมกับไม่นิยมนะครับอันนี้คือไม่นิยม นะปีกชิดขอบนะครับ เนื้อเหมือนกันนะครับรายละเอียดปีกย่อยถ้าเป็นกระไหลทองเนี่ย พระถ้าโดนชุบโดนอะไรมาเนี่ยพระเขาก็จะหนา
ค่ะ
พระเขาจะหนาขึ้นนะครับแต่รายละเอียดต่างๆยังยังคงมีไว้นะครับยังแฝงไว้ ซึ่งความคมชัดแล้วก็ความหล่อล่ำเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
เห็นไหมยังหนาเหมือนเดิมคมชัดลึกเหมือนเดิม นะครับ นี่ขนาดมีผิวเคลือบข้างหน้านะอาจจะทำให้ดูตื้นเขินนะครับเนี่ยผิวเป็นมะกรูดเห็นไหมครับ ทุกสัดส่วนนะลึกนะครับลึกมากเนี่ย คมชัดลึกนะครับทุกเส้นสายรายละเอียดเห็นไหม
ค่ะ
ไม่มีเส้นไม่มีเส้นไหนแบบบางๆผอมๆเลย
อืม
นะครับจะมีเส้นแบบล่ำๆนี่ปีกพลิ้วๆนะครับปีกพลิ้วๆหน่อยนี่
อืม
คมทุกสัดส่วนนะครับ เครื่องทรง พวกสังวานเห็นไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันเร่งแสงมากไม่ได้เร่งแสงแล้วมันเฟลกนะครับ นี่เร่งขึ้นนิดได้เห็นไหมครับเนี่ย ตารางเนี่ย คมครับคมคมชัดลึกมากนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้าง อันนี้คือลักษณะด้านข้างเห็นไหมพระบาง เนี่ยพระก็ยังคงบางเหมือนเดิมมืดไปป่ะ มืดไปนะอืมเนี่ยดูความบางนะครับบางมาก
มืด มืด
ด้านหลังเป็นแอ่งกระทะเหมือนกันไหมเหมือนกันเนี่ยนะครับเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นสันนูนนะบริเวณนี้จะเป็นสันนูนยกขึ้นมาอันนี้จะเป็นแอ่งกระทะ
อืม
slope ลงไปนะครับ
ค่ะ
ลาดเอียงลงไปเป็นแอ่งกระทะนะครับ ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับเนี่ย
ค่ะ
ด้านล่างก็เขียนไว้นะครับ วัดโพธิ์ทอง
อืม
รอห้านะครับด้านบนถ้าเป็นกระไหลทองนะครับจะต่อโค้ดเนี่ยจะต่อโค้ดไว้ด้านบน ถ้าเป็นเงินรู้สึกว่าจะมุมนี้มั้งนะครับถ้าเป็นเงินมุมนี้ ทองคำทองคำอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูทองคำก่อน อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับนี่ เห็นไหม หนาล่ำทองคำเนี่ยจะขัด นะครับบางองค์จะขัดเงาชักเงา
อืม
นะชักเงาให้สวยนะครับ ผิวขรุขระเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแต่ความคมชัดเนี่ย ความลึกความล่ำนะครับดูปีกเห็นไหม
อืม
ล่ำเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง เอกลักษณ์เดิมนะครับด้านหลังเห็นไหมเป็นแอ่ง อ่าเป็นแอ่ง slope ไป เนี่ยบริเวณนี้พื้นสองฝั่ง ตัวอักขระชัดเจนนะครับอักขระชัดเจนมากนะ ตัวหนังสือคมชัดลึกนะครับของเก๊เนี่ยตัวหนังสือมันจะบางตัวหนังสือมันจะบางเท่าที่สังเกตนะ แล้วผมผมจะเรียกภาพแบบนั้นว่ามันฝ่อ
อืม
อ่ามันฝ่อนะครับเครื่องทรงพระบรมฉายาลักษณ์อย่างเงี้ยเห็นไหม
ค่ะ
เด้งหนาล่ำนะครับส่วนขอบด้านข้างเห็นไหม บางเหมือนเดิม บางนะครับเห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยประกบมีนะครับเห็นไหมครับ ยิ่งเป็นทองคำยิ่งเห็นชัด นี่เห็นไหมครับรอยประกบหน้าหลังแม่พิมพ์ นะด้านหน้านะครับ อย่างนี้องค์หนึ่งเป็นแสนนะครับพญาครุฑเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้จะให้ดูโค้ดนะครับวิธีดูโค้ดเนี่ย เอ่อเดี๋ยวดูเนื้อเงินดีกว่านะ เนื้อเงินน่าจะน่าน่าจะชัดกว่านะครับ บริเวณโค้ดเนี่ยนะครับโค้ด
ยังไงคะ
ในร่องโค้ดเนี่ยเขาจะมีเสี้ยนนะครับเขาจะมีเสี้ยนทองคำมันลึกกว่าเว้ย โค้ดวอแหวนกระจายอ่ะมา เฟกไหม
ไม่โฟกัส
ไม่โฟกัส
อา
อ่ะ อันนี้คือการต่อโค้ดนะครับโค้ดเป็นรูปวอแหวน
ค่ะ
แม่ทองคำมันเฟกเว้ย อ่าเห็นไหมครับอันนี้พอเห็นนะ
เห็นค่ะ
ในร่องเขาเนี่ยนะครับในร่องแต่ละร่องเนี่ยที่มันจมลึกลงไปจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนขนแมววิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับ นะบริเวณนี้นะครับ เนี่ยตามพื้นตามอะไรนะครับเนี่ยเขาจะมีเสี้ยนขนแมววิ่ง วิ่งนะครับวิ่งวิ่ง วิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าถ้าไม่มีเสี้ยนที่พื้นเนี่ยอันตรายโค้ดต้องตอกแบบนี้นะครับเนี่ย คมชัดลึกนะครับเนี่ยตัวหนังสือวอแหวนเนี่ยเป็นแท่ง นะที่เป็นรูปวงกลมเนี่ยมันไม่มันไม่กลมซะทีเดียวมันจะมีเหลี่ยมๆนิดๆนะครับ
อืม ค่ะ
เอาเนื้อเงินดูซิ อืม อ่ะอันนี้เป็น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 อีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นโค้ดเนื้อเงินนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับเขาจะไม่เป็นรูปวงกลม เขาจะมีมุมหักเหอยู่นะครับอย่างเงี้ย เห็นไหม มันไม่โค้งมันไม่โค้งเป็นวงกลมอ่ะ
อืม
มันจะบิดบิดเบี้ยวๆนะครับแต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมอ่าเอกลักษณ์เดิมก็คือเสี้ยน
ค่ะ
เสี้ยนแล้วรอยถากนะครับสำคัญมากนะครับโค้ดที่ตอกเนี่ยต้องไม่ไม่ถ้าโค้ดมากับตัวเนี่ยมันแสดงว่ามันถอดพวกนี้จะมีรอยถากนะครับอยู่สันด้านข้าง นะจะมีรอยถากอยู่สันด้านข้างและบริเวณพื้นเนี่ยนะครับจะมีเสี้ยนขนแมวกระจายเต็มไปหมดเลย นะครับ
ค่ะ
เงินแบบนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกนิยมสภาพแบบนี้ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักสองหมื่น
อืม
สองหมื่น สามหมื่น นะครับสองถึงสามหมื่นบาทถ้าเป็นกระไหลทองก็ หมื่นถึงสองหมื่นนะครับส่วนเป็นทองคำเนี่ยสามแสนบวกลบนะครับ
ค่ะ
นะสองแสนถึงสามแสนปีสองห้าสามเจ็ดมีแบบนี้นะครับถ้าพระถูกต้องตามลักษณะนำมาให้ผมพิจารณาได้นะครับเรื่องส่วนเรื่องตัวเลขเรื่องราคาเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอืม
อืม ค่ะ
นี่พุทธหลวงพ่อวราปีสองห้าสามเจ็ดโคตรรวยใส่แล้วรวยใส่แล้วเฮงนะครับ โอเช่
โอเค
อ่า
นะคะ ใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ
ดูไม่ทันดูรีรันเอานะครับ
ไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ ในเพจ Facebook แล้วก็ใน
ครับ
YouTube นะคะ แล้วก็นำมาโพสต์ในวอลของตัวเอง เก็บเอาไว้ดูณวันเวลาที่คุณว่างหรือว่าอยากจะดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่เพราะว่าเปิดสายช่วงหน้า
อืม
นะเดี๋ยวรีบโทรกันเข้ามานะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง นะคะ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับพระเครื่อง มาถามอาจารย์ได้เลยในช่วงเบรกหน้าแล้ว หรือว่าส่งข้อความมาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือว่าคอมเมนต์คำถามมานะคะ ในเพจก็ได้ใน YouTube ก็ได้ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม